มาพบกับ JK โน นะคะ พบกันในคลิปนี้นะคะ JK โน ขอนำเสนอที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งไร่ สามสิบสอง ตารางวานะคะ ราคา สองล้านสองแสนบาท ทุกท่านสามารถต่อรองกับเจ้าของโดยตรงกันได้นะคะ ถ้าสนใจผ่อนกับธนาคารผู้ขายแนะนำพายื่นกู้ค่ะ ที่ดินพร้อมบ้านแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกตะบอง อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี อยู่ติดทางหลวงชนบทค่ะ ส่วนด้านหลังติดคูน้ำนะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนค่ะ ท่ามะกานะคะ กาญจนบุรีนะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนเลยนะคะ ที่ดินโฉนดค่ะ พร้อมเข้าอยู่ หนึ่งไร่ สามสิบสอง ตารางวา สองล้านสองแสนบาท สนใจกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ลองเข้าชมพื้นที่แปลงจริง ชมบรรยากาศสภาพแวดล้อมโดยรวมด้วยตนเองก่อน ตรวจสอบแนวเขตและเลขโฉนดให้ชัดเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ